สวัสดีจ้า มื้อนี้หลานบ่อยู่จ้ะไม่คุณยายคนเดียวจ้ะ
อ่ามาแล้วมาแล้ว
มากินข้าวนำยายเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ <laughs> ลาบจ้าลาบ กินลาบกินก้อยอีกแล้วจ้า อันนี้ก็จุจ้ะ มาเด้อมาเด้อมากินนำยายจ้า จูเนียร์บ่อยู่จูเนียร์ไปเรียนพิเศษ อยู่เจอกับหลานหลานใหญ่ <laughs> มาค่ะมาแซ่บ ลาบงัว
เป็น เลนฮาร์ดดีกว่า
ลาบงัวลาบงัวมีผักนี่ ผักเข้าจากผักหลายอย่างเนาะค่ะเนาะอันนี้แข้งน้ำ
อ่า ไปเล่นจบ โอเคโอเคมา
มีใบบักกูด
มาสั่น
เออ ใบบักกูดใบบักตูมเนาะจ้ะเนาะมากินนำกันแซ่บๆจ้ะ
แล้วมันวางโล่ไง ไม่มันอ๋อแล้วมันวางไว้เฉยๆเหรอ
ยับไปอีกก่อน <laughs> ยับไปอีกก่อน อันนี้ก็กินได้เลยค่ะ สมุนไพรทั้งนั้น ดอกลิ้นฟ้าจ้ะ คุณยายเอาลงมา ตกลงมาคุณยายเก็บขึ้นมา มันหล่น หอมๆซะละยายเลยว่าเอามากินกับลาบกันนะทำมันแซ่บ
โอ้
แซ่บอีหลี แข้ง มาค่ะมา แจ่ว แจ่วกรอบ
กำลังไปกำลังไป
หมดแข่งกันเนาะจ้ะเนาะ แข่งถือกันกับลาบงัว แซ่บ
เอาเลย
ถูกกันกับลาบ
แลนผิดเลย
แซ่บแซ่บมากมาก ตัวเนี้ยก็
เพื่อ
กูดค่ะ ตัวเนี้ยก็ไปเรียนพิเศษ เรียนพิเศษนำแม่อยู่พุ่นหอพุ่น
โอ้โดน
อันนี้ใบตุ่มเนาะค่ะ ยายสิมักจะกินอัน ผักบ้านเฮา กับสมุนไพรเนาะกินกับลาบมันแซ่บ
โลดแทน
อืม
ทำไมเล่นยากจัง
เออบ่เที่ยง เนี่ย พูดตัว
อ่ะ
ตัวมันดิ้น ดิ้นมาได้ก็เสียงโถดังปวดปวดอยู่
เมื่อกี้เขาอยู่แล้วก็ตายไปเลย ไม่น่า
เสียงโซ่
ใช่
อืม อืม
ไม่เคยเที่ยว
อืม 4-5 มื้อ บ่แม่นอาทิตย์2 อาทิตย์ 2 อาทิตย์ ได้ไป
Ever get that thing they jump
เก็บหอน กะลาบ
อยากเล่นอยู่เลย
มาอีก นี่ก็ไปมาลาบอีก ลูกไปเอาให้ ลูกสาว ไปซื้อเนื้อมาให้
เขาฟาร์มเยอะจัง เอามันมีไม่ให้เลยเหรอ
กินผู้เดียว ซื้อมา
อ่ะ
ลูก เอาผัดกะเพรา กินน้ำ ผัดกะเพราแล้วก็ หลน
โอ้แบบนี้แล้ว
หลนแต่ใบบักกูด เปียๆก็กินอยู่คนเดียว แต่ว่าสิมา ลาบเป็นหยังแบบย่าย ก็บ่กิน
อะไร
เขาบ่กินค่ะ ตับมันเป็น
มีอย่างนี้ด้วยเหรอ
หวาน มันจูเนียร์บ่อยู่กันมัน แต่ว่า ตื่นสวยๆเพิ่นบ่อยากไปเรียน มันลีลา <laughs> ขี้ขลาดไปเรียน ตื่นสวย มื้อเช้านี่ ยังลงมา8 โมงเพิ่นว่ามันสิบ่ได้ไปเรียน <laughs> สิไปคือเก่า ใบมะกรูดนะหอมค่ะ บักแข้งกับยังถือกันนะกินลองเบิ่งเด้อ
อ๋อ ตัวเซเซอร์
บักแข้งกับลาบ
เจอกัน
อย่าใส่ทีละหน่อยหน่วย ไม่ได้รสได้ชาติใส่หน่วยเดียวก็เพิ่มรสชาติใส่จัก5-6หน่วย ขึ้นไป มันกับลาบมันแซ่บ กินก็กินผู้เดียว แต่ถ้าเขาไปกินแล้วเขาไม่เคยกิน
เดจาวูรู้จักอะ
หลานน่ะ หลานผู้ใหญ่
เขารู้วิธีคอมโบเทเซอร์
จิ้มน้ำคำเดียว มันจิ้มน้ำเบิ้งมา
มอเตอร์11เทเซอร์
ปลาดิบไหนก็กินไหนเคยกินปลาดิบ มา เลย จิ้มจุ คำหนึ่ง <laughs> เท่านั้นแหละ
โอ้
จิ้มจุเบิ้งคำหนึ่ง ก็ไปกินอีก ปลาดิบนี่ห้วย
โอ้แต่เธอดิสเมที่ไหน
ของมั กที่ไหน ทำไมมากินปลาดิบ ใบตุ่ม หลายแห้งแก่ท้องห้องแก่อืด หอม ใบตุ่มนี่หอม อ่อนพอดีพอดี
มันขึ้นแฮกเก็ต ปั้นนะ
แซ่บ เฮ็ดจั่งใดเนาะคนเคยกินเนาะ ไม่แซ่บ ข้าวเหนียวก็นึ่ง
ทำไมเลือดไม่ลดเลย
นึ่งก็กินแต่คุณยาย
เกนจิตัวนี้
บ่มีผู้อื่นเขาบ่กิน คุณยายกินผู้เดียวข้าวเหนียวเบิดเรือน ตาเราก็บ่กิน ข้าวเหนียว ยายนี่ ต้อง หนึ่งบ่หนึ่งบ่ได้
เอาเติ้ลตกตาย
เสียบบักแข้ง กินแต่ผักกับลาบ เสียงรถอิหยังเนาะบัด
อะไรนะ สกิลอี คูลดาวน์กี่วิหรือว่าอะไร มันย้อนตามที่เราแดด
อืม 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 หลานบ่อยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> แม่ก็เฮ็ดบ่เป็นคือหลาน
มันโลมากแล้วไอตัวอาเกนจิ
อืม
มันวาร์ป
อืม เอ้ย
เติ้ลเลย
อีกก่อน จะค่ำ
ไปเติ้ล
จังอัน
การต่อสู้เราจะเป็นตำนาน
อืมซึ่งพริกดิบ <laughs> กินเยอะกินจนว่าอิ่มเลยจังคือพ่อพริกดิบ โอ้ย อืม อืม เป็นนาทีเหรอเนาะอยู่เนี่ยเฮ็ดไหนเลย อืม หลายหลาย เดี๋ยวก็ไปแซ่บพาใบตุ้ม ใบตุ้มกับใบบักกูด คือมีรางวัลเข้ามาในเฮียนเนาะบัด คือกินปลาร้าบ่ฮะ คือกินปลาร้าน่ะ มันบ่เคยเข้ามาเด้ เพราะว่าคุณยายเปิดประตูจ้ะอยู่บ้าน เปิดประตูหน้าบ้านไว้ เอาอากาศธรรมชาติ ถ้าบ่ฮ้อนอีหลีถ้าฮ้อนอีหลีจังสิปิดเขา
ACDC
ปิดเขาแล้วก็เปิดแอร์ อากาศธรรมดานี่สิเปิดประตูไว้ เปิดได้เบิดมื้อ
ไม่มีใครไล่เติ้ลนะเมื่อกี้ อ๋อเขาตก
วันเขามามันถือกินปลาร้า <laughs> ถือกินเนื้อ
Never get that thing deja vu
จะตั้งเถอะ
เออ
บ่คิดพอปิดประตูไว้ละ
เกมไก่นี่
มือก็บ่มี
เอ้ยเขาต้องการตัวพึ่งพาที่ใจดีแล้ว damage เนี่ย เอา แบชชั่นมา มัน combo ดีสุดละ โอ้สไนไม่ต้องฮิวหรอก
อีกจักนาทีแล้วเนี่ย พอกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ
เออเนี่ยตัวเนี้ยสมควรฮิว
คุณยายกินบ่ที่อิ่ม
มาดิ
พอกันคลิปหน้า
ไอ้เอาแบชชั่นมาเลย
คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คุณยายด้วยจ้าเด้อ <laughs> กดไลค์กดแชร์ให้แน่
นั่นแหละ
หยังบ่ติ
ก็นั่นแหละ
กดติดตามค่ะ
ใช่
กดติดตามให้แน่คุณยายนั่น ง้อมง้อมไปใต้ไปคือหอยนี่ <laughs> เป็นกำลังใจให้ได้จ้าเด้อ คุณยายกับหลานกำลังใจให้แน่
มันฮิวอยู่ไม่ต้องกลัว
ใจมากค่ะ จะมาเฮ็ดไปมีความสุข กดติดตามให้คุณยายในเด้อ
ยังอยู่
คุณยายกับหลาน คลิปนี้ก็ไว้ตรงนี้ก่อนนะจ๊ะเนาะคลิปหน้าพอกันไหมจ้า สวัสดีจ้า